สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พามาชมวัดค่ะ มาทำบุญไหว้พระนะคะ วัดพระธาตุแช่แห้งค่ะ อยู่ที่เมืองน่านนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ถ้าเผื่อใครแวะมาเมืองน่าน ต้องมาไหว้พระวัดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ช่วงนี้วัดก็ปรับปรุงซ่อมแซมปรับปรุงค่ะนะคะ แต่ก็ยังคงให้นักท่องเที่ยวเข้ามาไหว้สักการะค่ะ ยังสวยงามอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันนะคะ วัดพระธาตุแช่แห้งนี่เป็นวัดประจำวันเกิดนะคะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดปีเถาะนะคะ ถ้าใครเกิดปีเถาะแนะนำนะคะ ควรมาไหว้สักการะสักครั้งหนึ่งนะคะ
กับชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรา
บริเวณหน้าพระธาตุค่ะกำลังซ่อมแซมอยู่ค่ะ แต่ก็ยังงดงามอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประชาชนนักท่องเที่ยวค่ะ เข้ามาไหว้สักการะนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆวัดกันนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆวัดค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เงียบสงบค่ะ เงียบสงบแล้วก็สวยงามค่ะ ถ้าใครมีโอกาสแวะมาเมืองน่านนะคะ ก็แนะนำค่ะ มาทำบุญไหว้พระนะคะ บริเวณรอบๆพระธาตุก็จะมีคำนมัสการพระธาตุค่ะ ติดไว้ที่ผนังนะคะ ที่กำแพงทุกด้านเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม แนะนำนะคะ เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่ามาทำบุญมากๆเลยค่ะ แนะนำนะคะ